ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับ วันนี้ผมแนะนำมะเหมี่ยวนะครับมะเหมี่ยวนี่ก็เป็นผลไม้ที่มีวิตามินอ e ีแล้วก็มีวิตามินซีสูง ช่วย ป้องกันโรคหวัดนะครับ กินมะเหมี่ยวเยอะๆก็ไม่เป็นโรคหวัด นอกจากนั้นยังมีฟอสฟอรัสและแคลเซียมสูงนะครับ ช่วยทำให้ฟันแข็งแรง นะครับ แล้วสีแดงเข้มๆอย่างนี้ก็จะมีสารเขาเรียกว่าแอนโทไซยานิน แอนโทไซยานินนี่ก็เป็นสารที่ช่วย ป้องกันโรคมะเร็ง และ จะช่วยขยายหลอดเลือดทำให้ไม่เป็นโรคอัมพฤกษ์อัมพาต นะครับ ก็ถือว่าเป็นผลไม้ที่มี ประโยชน์มากครับท่านผู้ชมนะครับ นอกจากนั้นนะครับ สิ่งที่สำคัญของมะเหมี่ยวก็คือ อร่อยนะครับ
นี่ถอยอ่ะ มาแยกมดแดง
แย่งมดแดงเหรอ
เต็มเสื้อแล้ว
อร่อยมากครับท่านผู้ชมครับ ท่านผู้ชมสังเกตไหมครับ ผมกินโดยที่ กินอย่างนี้เลย เพราะอะไรไหมฮะ เพราะว่าตอนนี้ผมก็ยืนอยู่ไม่ไหวแล้วนะฮะมดแดงเต็มไปหมดนะครับท่านผู้ชม ซึ่ง เป็นการการันตีว่า มะเหมี่ยว เป็นผลไม้อีกชนิดหนึ่งเป็นผลไม้โบราณของประเทศไทยที่ มีประโยชน์ต่อร่างกายและ ไม่มีสาร เคมีที่มีพิษร้ายแรงอย่างเช่นยาฆ่าแมลงหรือสารป้องกันกำจัดเชื้อรา นะครับ เจือปนนะครับ เพราะฉะนั้นก็ฝากมะเหมี่ยวไว้ ให้ท่านผู้ชม พิจารณากินเพื่อสุขภาพอีกอย่างหนึ่งครับ สวัสดีครับ
ปิดนะ